เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาไปชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถก็ยังสภาพดีนะครับ ราคาถูกๆ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเองไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายราคามอไซค์เล่มเอกสารครบ เครื่องเกียร์ดีนะครับเกียร์ออโต้เข้าดีเข้าครบทุกเกียร์แอร์เย็นฉ่ำ สีสันก็ยังโอเคยังสวยยังเงางามตามรูปนะครับยังเงางามอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างก็ตามอายุนะครับ โดยรวมแล้วยังสวยภายในสะอาดครับเบาะสะอาดสมบูรณ์ห้องโดยสารสะอาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย ห้องโดยสารสะอาดมากๆ กระจกไฟฟ้าพร้อมใช้ครับราคาถูกๆพิกัดดูรถอยู่ชัยนาทนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ